สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblack เติมเกม ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในช่วงกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่น กิจกรรมสงครามจับแมลง กิจกรรมส่งดอกไม้ หรือว่าอีเวนท์ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจ ทางร้านก็จะมีโปรโมชั่น flash sale ราคาพิเศษมาให้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblack เติมเกมได้เลย แต่ต้องระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่น dungeon วังกูรูระดับฮีโร่กันบ้างเนาะก็ตั้งแต่ที่ dungeon นี้อัปเดตเข้ามาเนี่ยผมก็เพิ่งจะเล่นแบบคนเดียวสี่จอผ่านได้สำเร็จนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าลำบากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า ไอ ดี ไก่ของผมทั้งสองตัวมันก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะพลังชีวิตก็มีแค่นิดเดียวนะครับ โดนบอสยิงติดคีแต่ละทีเนี่ยพลังชีวิตก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะ แต่ว่าหลังจากที่ ไอ ดี ไก่ของผมเนี่ยทำการปลดล็อกการ์ดได้เยอะขึ้นเนาะพลังชีวิตก็เพิ่มขึ้นมาหลักพันเลยนะ ตอนนี้เนี่ยก็พอที่จะเริ่มเล่นไหวแล้ว เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับโอเคนะครับสำหรับ dungeon วังกูรูระดับฮีโร่เนี่ยก็เป็น dungeon ที่มีไอเทมที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไข่สัตว์เลี้ยงกูรูระดับห้าดาวนะครับ อาวุธดาวกระจายระดับสีม่วงก็มีเนาะรวมถึงหินตีบวกระดับต่างๆนะครับก็มีให้เราฟาร์มกันเยอะเลยทีเดียวเพียงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราแหละเนาะว่าหลังจากที่เราเล่นจบแล้วเนี่ยเราจะเปิดป้ายได้ของรางวัลอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้เป็นเศษอาวุธดาวกระจายระดับสีม่วงเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยที่ผมอยากจะได้มากที่สุดจริงๆก็คงจะเป็นกล่องอันนี้เนี่ยแหละนะครับเพราะว่าก็อยากจะได้นะครับผมไอเทมเหรียญฮีโร่เพื่อเอามาจุติตัวละครสักทีเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นหลายๆคนก็จุติไปเป็นขั้นที่สองขั้นที่สามกันแล้วนะผมเนี่ยขั้นแรกยังปลดล็อกไม่สำเร็จเลยนะครับนี่นะครับและสำหรับทีมที่ผมจะเอาไปลุยในคลิปนี้เนี่ยก็ตามนี้เลยเนาะ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองของผมเนี่ยตอนนี้ค่าพลังก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับส่วน ไอ ดี ไก่อีกสอง ไอ ดี เนี่ยพลังก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน อีกอย่างละหนึ่งตัวเนาะและสำหรับไอเทมที่เราต้องเอาเข้าไปนะครับในการเล่นใน dungeon นี้เนี่ยผมก็แนะนำเป็นสามไอเทมนี้นะครับผมก็จะเป็นยาฟื้นฟูพลังชีวิตแบบเดี่ยวนะครับยาฟื้นฟูพลังชีวิตแบบทีมแล้วก็ไอเทมโล่พลังอีกหนึ่งชิ้นเนาะ แต่ว่าการที่เราเนี่ยจะเล่นในด่านหนึ่งให้ง่ายขึ้นนะครับ เราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวละครสองตัวนะ ที่ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ พร้อมกับเอา skill นะครับผมนี่ที่เป็นปืนสีแดงอันนี้เนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะ เพราะว่าความสามารถของ skill นี้เนี่ยจะช่วยทำลายแท่นบูชาที่บอสเรียกออกมาได้เนาะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องตีเลยนะครับ บอกเลยว่า skill นี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลย เอาละและในเมื่อเราเตรียม item ทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วนะครับผมก็จะเหมือนกับในระดับอื่นๆเลยนะ เพียงแต่ว่าความยากของบอสเนี่ยมันก็จะยากขึ้นเนาะ พลังชีวิตบอสเยอะขึ้นนะครับ รวมถึงบอสเนี่ยโจมตีเราแรงขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งบอสตัวแรกเนี่ยที่มันจะค่อนข้างเล่นยากหน่อยก็เพราะว่าบอสมันสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองได้นะ นี่นะครับ เห็นไหมบอสโจมตีครั้งหนึ่งนี่ก็ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับผม แล้วสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามนะครับผมเอาตัวละครนะครับที่มี skill นะครับผมของไก่เนี่ยให้มาอยู่ฝั่งละหนึ่งตัวนะ เพราะว่าเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถทำลายแท่นบูชาได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ นี่นะครับ นี่เราก็ทำการโจมตีไปได้เลย โอเคนะครับ นี่พอมาตัวนี้ผมก็จะขยับขึ้นหน้ามานะ เหตุผลที่ผมขยับขึ้นหน้ามาเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเวลาที่เสาหรือว่าแท่นบูชามันออกมาเนี่ย ผมก็จะได้สามารถทำลายได้ทั้งสองฝั่งนั่นเองนะ นี่นะครับ แล้วสำหรับวิธีการเล่นใน turn แรกนะครับ ผมก็แนะนำเลยว่าให้เราเนี่ยทำการกดนะครับผม item โล่พลังนะครับ ให้ครบทุกตัวละครเลยนะ เพราะว่าใน turn ต่อไปเนี่ยบอสนะครับจะทำการยิงลูกบอลสีเหลืองออกมา ซึ่งลูกบอลอันนี้เนี่ย damage รุนแรงมากนะครับผม และเราเนี่ยก็ควรจะยืนอยู่ห่างๆกันด้วยนะ เพื่อที่กระสุนหรือว่าลูกบอลสีเหลืองเนี่ยมันจะได้กระจายกันไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะว่าบอสจะยิงลูกบอลมาดอกละเท่าไหร่นะครับ อันนี้เรากดโล่พลังแล้วนะครับผมอ่าฝั่งไหนนะครับจะเป็นผู้โชคดีอ่าฝั่งนี้นะครับโอ้โห เห็นไหมครับ ขนาดกดโล่พลังนะครับ ไอ ดี ไก่ผมขี้แตกนะครับ โดนไป ห้าพันเจ็ดร้อย นะเมื่อกี้ ก็ damage เอาเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยเราก็เล่นแบบใจเย็นๆนะครับผม พยายามเลี้ยงพลังชีวิตเอาไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะ คือเราต้องไปเรื่อยๆนะครับ ด่านระดับฮีโร่เนี่ยเราจะใจร้อนไม่ได้นะครับผม ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับผมนวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบอสมันก็ตายเองนะ แต่ประเด็นหลักเลยเนี่ยคือตัวละครของเราต้องห้ามตายนะครับผม นี่นะครับ นี่ตัวไหนนะครับที่โดนโจมตีนะครับ ก็อย่าลืมกดยาฟื้นฟูพลังชีวิตไปด้วย จากนั้นก็ทำการโจมตีบอสไปเรื่อยๆได้เลยนะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยใน turn ต่อไปนะครับ บอสน่าจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวเองนะครับผม ซึ่งก็จะทำการฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูเนาะ ตอนนี้พลังชีวิตของบอสนะครับ เหลืออยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูเวลาบอสฟื้นฟูพลังชีวิตนะ ก็จะเพิ่มเลือดมาเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เท่ากับว่าที่เรายิงไปเมื่อกี้เนี่ยแทบจะเสียเปล่าเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จำเป็นนะเนาะที่เราจะต้องทำการโจมตีนะครับ โอเค เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับ ในการเล่น dungeon ระดับฮีโร่เนี่ยเราจะใจร้อนไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ถ้ารอบไหนเรานะครับ สามารถกดยาฟื้นฟูพลังชีวิตได้ก็กดไปด้วยเนาะ และต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็เล่นไปหลายๆรอบเนี่ย ผมก็ยังคงงงอยู่เหมือนกันนะครับว่า mechanic ของบอสเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เนาะเดาไม่ถูกเลยนะครับ บางรอบเนี่ยบอสก็กระทืบพื้นนะครับ บางรอบเนี่ยบอสมันก็ยิงลูกบอลหลวงเนาะทำให้ผมเนี่ยต้องบอกว่ายังไงดีอะกด skill โล่ไม่ทันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะกดในรอบไหนดีเนี่ย บางทีนะครับกด skill โล่ไปก็เสียเปล่านะ เพราะว่าบอสไม่ยอมกระทืบพื้นนะครับผมไม่ยอมปาลูกบอลออกมา ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โห กระทืบมาแต่ละทีนี่คือ damage หนักหนาสาหัสมากนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมทำการโจมตีไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใน turn ต่อไปเนี่ยบอสจะทำการเรียกแท่นบูชาออกมาหรือยังนะครับ ถ้าสมมุติว่า turn ต่อไปบอสเรียกแท่นบูชาออกมาเนี่ยเราก็สบายหน่อยนะ เพราะว่าเราก็จะไม่โดน damage เนาะแต่ถ้าเกิดว่า turn ต่อไปเนี่ยบอสมันหักหลังเรานะครับ ด้วยการยิงลูกบอลสีเหลืองมาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีแตกแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ นี่เราก็โจมตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สบายๆนะครับ นี่พลังชีวิตของบอสก็ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม โอ้โหไอดีไก่ของผมมันก็เจ็บหนักซะด้วยนะครับเนี่ย แต่ว่าก็ต้องวัดดวงกันหน่อยนะครับผม นี่โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าบอสจะใช้ skill อะไรนะครับผม โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ในรอบนี้บอสก็ทำการเสกแท่นบูชาออกมาแล้วเนาะ และความสามารถของ skill ลูกเจี๊ยบนะครับ ที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยก็คือมันเป็น skill ติดตัวนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เราเนี่ยทำการโจมตีบอสไปปกตินะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันก็จะไปทำลายเสาด้วยนะครับผม เอ้า ผมยิงเบาไปนะครับโอ้ยเสียดายเลยนะครับผม สังเกตไหมครับเมื่อกี้เนี่ยพอเราโจมตีไปแล้วนะครับผม เราเนี่ยโจมตีใส่บอสก็จริงนะ แต่ว่าเสาที่อยู่รอบข้างเนี่ยมันก็พังไปด้วยเนาะ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นความสามารถของ skill สัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะใช้งานได้ตอนที่ลูกเจี๊ยบนะครับผมเลเวลประมาณสัก สามสิบแปด หรือเปล่านะ อันนี้คลับคล้ายคลับคานะครับผม เสียดายนะครับช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมตีไม่โดนเนาะ ไม่งั้นเนี่ยก็ลดเลือดบอสไปได้อีกเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเค ผมว่า turn ต่อไปเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ ที่บอสจะทำการยิงลูกบอลนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมกดโล่ไว้ก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่าเพิ่งยิงเลยนะครับ เพราะว่ายังกดโล่ได้ไม่ครบเลยอ่ะ นี่นะครับ เป็นไงครับผมไม่ได้กดโล่ โอ้โห โชคดีอยู่นะ ที่มันไม่ติดคินะครับ ถ้าสมมุติว่าช็อตเมื่อกี้ติดคิเนี่ยก็มีโอกาสแตกสูงมากนะครับผม เอาละนี่เราก็ทำการโจมตีไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้นะครับบอสก็ใช้ skill หลากหลายจนผมเริ่มงงแล้วนะครับ <laughs> ว่าในรอบต่อไปเนี่ยบอสมันจะใช้ skill อะไรเนาะถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยรอบต่อไปนะครับผมคิดว่าบอสอาจจะฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองนะครับผม หรือไม่มันก็อาจจะกระทืบพื้นอีกรอบนึงก็ได้นะอย่างว่าแหละเป็น dungeon แรกนะครับที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าเดา mechanic ของบอสไม่ถูกเลยเนาะ โอเคนะครับอย่าลืมนะกดฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับพยายามทำเลือดให้มันเกือบเต็มตลอดเวลานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดบอสมันตีมาแล้วติดคีทีนึงนี่คือ damage หนักหนามากนะครับถ้าแตกขึ้นมานี่ก็คือต้องเริ่มใหม่เลยเนาะนี่เห็นไหมบอสทำการเรียกเสาออกมาอีกแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า ผมเดาผิดนะครับผมคิดว่าบอสมันจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองนะที่ไหนได้นะครับบอสเสกเสาออกมานะครับผมแต่ผมชอบนะเวลาที่บอสเสกเสาออกมาเนี่ยเราก็จะสบายขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่โดน damage นั่นเองเนาะ นี่นะครับก็โจมตีสบายๆเลยนะครับแท่นบูชาเราไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะเพราะว่าเรามี skill ของไก่อยู่นะครับผม นี่อย่าลืมกดโล่พลังด้วยนะ turn ต่อไปเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่บอสจะทำการกระทืบพื้นนะครับ หรือมันจะฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองอันนี้ก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับผม แต่ที่แน่ๆเนี่ยไอดีไก่ตัวนี้ของผมก็โล่หมดแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าน่าจะโดน damage แบบเต็มๆนะแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะบอสก็เหลือพลังชีวิตแค่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าบอสฟื้นฟูเลือดนะครับกลายมาเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ สบายๆนะครับผมโจมตีไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับเนี่ยบอสไม่ได้กระทืบมาหลายรอบแล้วนะครับผมอย่างว่าแหละเป็นบอสตัวแรกที่ผมแบบคาดเดา mechanic ไม่ถูกเลยนะ ถ้าใครนะครับที่เล่นบ่อยๆเนี่ยแล้วพอจะจับ mechanic ของบอสได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้ที่ใต้คลิปเลยนะว่ามันมีวิธีการดูยังไงนะครับว่า turn ต่อไปเนี่ยบอสมันจะใช้ skill อะไรใส่เรานะครับผม โอเคนะครับเราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับสบายๆนะครับขอแค่ ไอ ดี ไก่ไม่ตายเนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนเนาะ นี่นะครับโอ้ตอนนี้ตัวละครทั้งสี่ตัวก็เลือดเต็มหลอดเกือบทุกตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอสเนี่ยจะตีเราแรงขนาดไหนนะครับไม่กระทืบนะครับผม โอเคนะไม่มีติดคีอะไรอ่ะเราก็ไม่ต้องด่วนนะครับมียาเพิ่มเลือดแบบเป็นหมู่ก็กดใช้ไปก่อนได้เลยอย่างที่ผมบอกแหละ dungeon ระดับฮีโร่เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ turn ไหนฟื้นฟูเลือดได้ก็ฟื้นฟูไปก่อนนะครับผม เรามีโอกาสในการเล่นตั้งสองร้อย turn นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายๆนะครับใจเย็นๆ จบช้านะครับผมดีกว่าเล่นไม่จบนะ นี่นะครับก็โจมตีไปเรื่อยๆสบายๆเนี่ยเหตุผลที่ผมพยายามปั๊มเลือดเข้าไว้นะครับเพราะว่า ผมมั่นใจเลยว่า turn ต่อไปเนี่ยบอสมันน่าจะยิงลูกบอลสีเหลืองใส่เราแล้วแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะว่าผมจะเดาถูกหรือเปล่านะครับ โอเคถ้าแบบนี้นี่คืออ๋อ <laughs> เรียกเครื่องสังเวยนะครับผมหรือว่าแท่นบูชาขึ้นมาเนาะก็ดีนะครับผมชอบมากๆเลยเพราะว่า เราก็ไม่โดน damage นะ นี่นะครับสบายๆนะครับ บอสยังไม่ปาลูกบอลเหลืองใส่เราเพิ่มเลยนะครับผม ก็ดีครับผมชอบแบบนี้แหละจบง่ายขึ้นนะครับ แต่รอบต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสสูงอยู่แล้วนะที่บอสจะกระทืบพื้นหรือไม่ก็ปาลูกบอลเนาะ เห็นไหมครับว่าเป็นบอสที่เราเนี่ยเดา mechanic แทบไม่ออกเลยเนาะไม่รู้ว่ารอบต่อไปมันจะใช้ท่าอะไรใส่เรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามเลี้ยงเลือดตัวละครของเราให้มันเหลือเยอะที่สุดนะครับผม นี่บอสจะตายอยู่แล้วไม่ใช่ว่าฮิวตัวเองนะครับมาโอเค รอบนี้ปาลูกบอลใส่เรานะครับผม สบายแล้วแหละนะครับนี่บอสเหลือพลังชีวิตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็น่าจะจบภายในรอบนี้เนี่ยแหละนะครับผมเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถผ่าน dungeon วังกูรูระดับฮีโร่ในด่านที่หนึ่งได้แล้วนะครับหลักๆเลยเนี่ยขอแค่ตัวละครเรามีพลังชีวิตเยอะในระดับหนึ่งเนาะรวมถึงนะครับในทีมเนี่ยต้องมีตัวละครที่ใช้นะครับสัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบอย่างน้อยสองตัวนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่น dungeon วังกูรูระดับฮีโร่ในด่านที่หนึ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยมันก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยก็ต้องยืนรับ damage ของบอสให้ได้เพราะว่าในด่านแรกนี้นะครับบอสเนี่ยเวลาโจมตีเนี่ยค่อนข้างติด critical บ่อยอยู่พอสมควรเลยนะแถม damage เนี่ยก็ค่อนข้างแรงมากๆด้วยรวมถึงเรานะครับยังไม่สามารถคาดเดาได้อีกนะครับว่าใน turn ต่อไปเนี่ยบอสจะใช้ skill อะไรใส่เราเนาะก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นลำบากขึ้นนะส่วนวิธีการเล่นในด่านที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแนะนำให้ใน อี พี ต่อไปเลยแล้วกันนะครับและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม